หุ้ยนี่มันปลาฉลามแห่งพื้นดินโอ้โหย เฮ้ยหางแตกครับผม <laughs> ได้ชิ้นส่วนอะไรมาก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะไป craft อาวุธใหม่จากชิ้นส่วนของ monster เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Monster Defense Big Hunt นายพรานล่าสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เราจะได้เล่นเป็นนายพรานหนุ่มคนหนึ่งที่อยู่กับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่สุดแสนจะน่ารักเราจะต้องล่าเนื้อมาให้สัตว์ประหลาดคู่หูของเราได้กินเดี๋ยวมาดูกันว่าการล่าในวันนี้นั้นจะสนุกสุดมันแค่ไหนกันนะไปเลยเพื่อนอุ้ยนี่มันเจ้าลิง เดี๋ยวเราจะทำการปาครับผมเจ้าลิงประหลาดเฮ้ยโจเข้าหน้าอุ้ยสัตว์ประหลาดของเราช่วยจู่โจมด้วยเพื่อนจึกเข้าไปจึกวันที่หนึ่งชิวๆล่าเจ้าลิงเออหือนี่ โดนไป เรียบร้อยได้กระดูกแล้วก็ได้เหรียญเฮ้สวัสดี hunter ฉันชื่อว่าอีโคเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรของนายฉันเป็นนักวิจัยสัตว์ประหลาดทักษะการล่าสัตว์ของคุณไม่ได้แย่นะแต่ฉันเห็น monster ที่แข็งแกร่งกว่าที่บินมาบนขอบฟ้าได้ฉันจะแสดงวิธีการอัปเกรดพลังอาวุธให้กับนายนี่หอกของเราอัปเกรดบวกพลังโจมตีเป็นยี่สิบโอ้ยสัตว์ประหลาดเพื่อนของเรานี่ตัวโคตรยักษ์วันที่สิบเอ็ดมีการปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้มาการล่าวันที่สองหุ้ยสร้างความเสียหายได้มากขึ้นด้วยอาวุธที่คมอย่าลืมที่จะรับอาวุธของเรากันด้วยนะหุยนี่มันปลาฉลามแห่งพื้นดินโอ้โหยมาอุ้ยประสานกับเจ้าลิงด้วยเฮ้ยจะอืมนี่โจมตีเรื่อยๆอะโจยี่สิบอาวุธของเรานี่เรียกได้ว่าคมสุดๆกันไปเลยนะเนี่ยอะโจอะโจเราต้องรักษาความคมไว้ให้ดีนี่อุ้ยถ้าโจมตีแบบนี้แม่พลังจะเหลือ ศูนย์จุดห้า ฉันคอยดูเธออยู่นะอย่าคิดว่าฉันไม่สังเกตนายจะต้องรักษาอาวุธให้คมเพื่อสร้างความเสียหายมากที่สุดจำไว้ด้วยเดี๋ยวตอนนี้นี่เราก็จะทำการอัปเกรดนี่เสริมความคมให้กับอาวุธอย่างกับ Monster Hunter จัดไปความคมที่มากขึ้นสองขั้นโอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมาปลดล็อกอาวุธใหม่ๆอุ้ยวันที่หกน่าจะมีอาวุธอื่นมาคราวนี้นี่อะไรเอ่ยแตะตรงนี้เพื่อใช้ skill แส้หางศัตรูจะ stun ได้อุ้ยนี่มันมังกรเอ้ยมาจาก ฟากฟ้าครับผมโดนหอกซะเถอะ skill หางกระแทกหุยถึงกับ stun แม่คู่หูของเรานี่สุดยอดอุ้ยมันถือระเบิดมามาปาขว้างโดนระเบิดนี่แรงสุดๆเฮ้ยเจ้าโอ้โห ความคมที่ยอดเยี่ยมระเบิดไปซะเฮ้ย ยี่สิบห้าอะโจ โอ้โหก้อนระเบิด แม่ถือมาฆ่าตัวตายชัดๆเพื่อนสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ของคุณนี่วิเศษสุดๆเลยนะว่าไหมให้อาหารเป็นชิ้นส่วนสัตว์ประหลาดให้กับคู่หูของเราเพื่อให้มันเติบโตและแข็งแกร่งนี่ตอนนี้โอ้โห อัปเกรดครับผมเอากระดูกไปกิน บวกค่าพลังกันด้วยตัวนี้โคตรน่ารักน่าจะมีตัวอื่นกันด้วยนะเนี่ยคราวนี้การล่าน่าจะชิวๆมีการปาแล้วก็ critical สามสิบเจ็ด อืมนี่เจอหอกของเราหน่อยโอ้โห อ่าความคมของเราเริ่มจะแม่ลดเร็วพอเจอศัตรูเยอะๆฟึบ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 เหือเจ้าฉลาม นี่มาเรื่อยๆผ่านแบบชิวๆเฮ้ยนี่มันอะไรเอ่ยเจ้านี่เป็นสัตว์กินพืชที่มีความก้าวร้าวมักจะอาศัยและกินหญ้าอยู่บนที่ราบมันมักจะคุกคามหมู่บ้านมนุษย์ขณะกำลังค้นหาทุ่งหญ้าโอ้ยเหมือนจะเจอเจ้าบอสนะเนี่ยมาลุยกับเจ้าอุ้ยบอสเลยเพื่อนล่าสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ครับผมนี่โจมตีชึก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 อุ้ยสตัน โอ้ยมันโยนหางอะไรมาวะเนี่ยเรียบร้อย นี่หัวของมันจะแตกเฮ้ยโจะ ว้ายมันพ่นกระดูกมา เฮ้ยใจเย็นอุ้ยอาวุธของคุณพังเนื่องจากความคมต่ำเราต้องรอซ่อมแซมครับผม อุ้ยตอนนี้โอ้โหโดนชนเอาละทำลายอือหือ เฮ้ยชิ้นส่วนมันแตกครับผม เดี๋ยวคราวนี้เราจะจู่โจมหางของมันกันบ้าง เอ้ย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 สตันอุ้ยหงายครับผมนี่โจมตีหางเหืออุ้ยได้ของมาเพียบคุณปลดล็อกอาวุธใหม่จากการล่าสัตว์เดี๋ยวเราจะไปคราฟอาวุธใหม่จากชิ้นส่วนของ monster เราจะสร้างอะไรดีวะเนี่ยมีหอกกับกระบองอืมนี่มัน craft เลยจ้า สวมใส่ครับผมนี่ติดตั้งเข้าไปแล้วก็อันนี้อุ้ยเหมือนจะเป็นกระบองกระดูกโจมตียี่สิบห้ากันเลยเหรอ craft ได้ไหมนะ craft ได้จัดไปเหมือนกัน อัปเกรดสองขั้น สามขั้นไปดิแล้วก็ติดตั้งนี่ลองดูอาวุธใหม่กันบ้างเอาละกระบองของเราว้าโอ้โห มี knockback เฮ้ย เจ้าลิงจ๋อกระเด็นครับผมนี่ลองปาย้อยๆว้าวฟิว ลงหัวครับผมจัดการมันเฮ้ยชึบชึบ ชึบอืม one hit kill ตายหมดอืมหางฟาดอะโจ โอ้โหประสานกันได้ดี Next Battle วันที่เจ็ดมาการล่าวันที่เจ็ดก็น่าจะง่ายเหมือนกัน นี่เรื่อยๆเรื่อยๆแม่ปลาฉลามมาไม่หยุดอุ้ยตัวจากฟากฟ้าเอ้ยกระเด็น นี่ข้างล่างก็มาอีกเฮ้ยจะอืมด้านบนปล่อยให้เราจัดการการล่าของเรานี่สบายมากตอนนี้อัปเกรดนี่สัตว์เลี้ยงของเราบวกเลือดบวกพลังจู่โจมวันที่สิบเอ็ดอืมจะมีการปลดล็อกอะไรใหม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะดูร้านค้ากันก่อนไม่น่าจะมีอะไรกระบองนี้หืมโอกาสคิมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม่เน้น damage แต่ว่าไม่เน้น critical เอาละโอ้ยนี่มันเฮ้ยตัวนิ่ม นี่โดนปักหัวไปซะ อุ้ยตัวนี้ไม่ธรรมดามีความอึดเป็นพิเศษโอ้โห เอาละตอนนี้เราจะต้องสกัดพวกนี้ไว้ก่อนรอศัตรูมาเยอะๆเดี๋ยวเราจะทำการฟาดหางครับผมอ่าแล้วก็ตัวบนฟากฟ้าหุยฟิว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 โอ้โหฉลามมาตั้งสี่ตัวปิ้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 ว เออนั่นแหละเฮ้ยชึบชึบอืมอืมอาวุธจะพัง ว้ายอาวุธฉันพัง รอก่อนเพื่อน โอ้ยนี่โอเคไปให้ถึงเลเวลสิบเอ็ดด่านนี้เหมือนจะมีอะไรใหม่ฟื้นฟูความคมเป็น skill สำหรับแม่ทำให้อาวุธความคมนี่ฟื้นกลับมา ได้โจมตีแบบเยอะๆ เออ รู้เหมือนกันว่าความคมนี่สำคัญ โจะโจะ อ่าฟิวฟิว วี่อืมนี่ฟื้นความคม cooldown ตั้งหนึ่งนาทีกันเลยนะเนี่ยมาเยอะๆเลยเพื่อนฟาดหางแม่ถ้าเราอัพแบบว่าคู่หูของเรานี่น่าจะฟาดทีเดียวตายได้เลยนะบางตัวเราจะต้องกำจัดเจ้าตัวนี้โจมตีหางครับผมมาโผล่เอาหางของมันวิ่หางหนามว้าวว้าวใจเย็นปึ๊บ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 อื้อหือเจอ knockback หน่อยเพื่อนกระเด็นไปซะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยความคม อืม stun มันหน่อย เอาละอุ้ยอุ้ยเอ้ยตอนนี้ อือหือมันจะใช้ skill เฮ้ยหางแตกครับผม <laughs> ได้ชิ้นส่วนอะไรมาก็ไม่รู้ เฮ้ยตอนนี้โจมตีหัวมันเออกระเด็นไปสิ มาเดี๋ยวเราจะต้องเอาให้หัวแตกด้วยอะโจ เออนั่นแหละหัวแตก เฮ้ยเอ้ย ว้าวตอนนี้ สกัดอาวุธมันอือ สตันไป ว้าวนี่โจมตีหัวอุ้ยอย่ามาใกล้อาวุธเราพังอีกแล้วเพื่อนมันเริ่มจะเหนื่อยแล้วเพื่อนตอนนี้ แม่ใกล้จะตายดูจากอาการเฮ้ยเอ้ยพลังกระบองสังหารเฮือ ชิ้นส่วนเพียบ ตอนนี้จะแนะนำพื้นที่ในการล่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปล่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ ในที่อยู่ตามธรรมชาติของพวกมัน พื้นที่ออกล่าครับผม โอ้ย เจ้าตัวนี้ มาเจ้าบอส โอ้โห ดูกันว่าเราปาอะไรแล้วก็จะได้รับอะไรกันนะ เคยได้ส่วนหัวกับส่วนหาง ส่วนขากับลำตัวนี่ เหมือนยังไม่เคยแบบว่าทำลายจนย่อยยับ ครั้งนี้จะเน้นจู่โจมขาละกัน นี่ขาจงแตกครับผม หุย อืม กระเด็น โจ โอ้ย เรียบร้อยขาแตก ต่อไปก็ลำตัวครับผม นี่ ลำตัวของนายต้องเป็นของฉัน เออ หนังฉีก เอาละ ต่อไปก็หุยฟาดไปก่อน แล้วก็นี่ฟื้นฟู โจมตีหางครับผม เออ หางแตกได้ชิ้นส่วน โอ้โห เรียกได้ว่าตอนนี้ขาดเฉพาะส่วนหัว เออ ได้ชิ้นส่วนจนครบ ใจเย็นเพื่อน โอ้ย มาใกล้ เฮือเรียบร้อย นี่ ได้ของเพียบ หืม ต้องใช้แต้มน้ำเต้าในการออกล่าครับผม วันที่ สิบหก เหมือนจะมี monster ตัวใหม่นะ แต่เดี๋ยวเราค่อยแม่มาล่าในคราวหน้าละกัน โอเคนะครับผม ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ มาออกล่าไปพร้อมๆกับพี่ได้เลย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีออกล่าเหล่า monster ในคราวหน้ากันด้วย ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ